ไงเราดูเหรียญที่เป็นปกติก่อนนะ มาดูด้านหน้านะครับเหรียญที่เป็นปกติพี่น้องเห็นอะไรที่มันผิดปกติบ้าง ไม่มีนะครับ ไม่มีสิ่งที่เป็นผิดปกติจากกระบวนการผลิตแต่อย่างใดนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงค์เก่าวันนี้แสงทองส่องทางนะครับก็มาพร้อมกับเหรียญ5 บาท 3 เหรียญ2 ปีพศนะครับวันนี้ก็เลยได้หยิบเอานะครับเห็นพี่น้องนั้นสอบถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับหลายๆท่านก็หวังว่าเหรียญของเรานั้นจะขายได้นะครับพี่น้องเหรียญของเราจะขายได้ก็ส่งเข้ามาเยอะมากนะครับถ่ายรูปส่งเข้ามานะครับเผอิญว่า หลายๆคนก็สมหวังนะครับอีกหลายๆคนก็ผิดหวังไปตามๆกันนะครับ ก็เนื่องด้วยนะพี่น้องเนื่องด้วยพี่น้องนั้นรับข้อมูลนะครับพี่น้องรับข้อมูลในคลิปวิดีโอนั้นไม่ค่อยละเอียดกันนะครับ บางท่านก็อาจจะเฮ้ยพูดยืดพูดยาวนะครับก็พยายามอธิบายนะครับพี่น้องพยายามอธิบายให้เข้าใจแต่ก็พี่น้องก็บอกว่าเฮ้ยพูดยาวก็อาจจะทนฟังไม่ได้นะพี่น้องนั่นแหละก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง นะครับในการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆไม่ว่าช่องของแสงทองก็ดีหรือว่าช่องของใครก็ดีนะครับพี่น้องก็อยากจะให้ดูคลิปต่างๆดูให้ละเอียดเขาประกาศรับซื้อแบบไหนนั่นแหละคลิปนั้นก็ต้องยิ่งดูให้ละเอียดเข้าไปใหญ่นะครับพี่น้อง เพราะว่าเราจะต้อง ดูว่าเขาต้องการในรูปลักษณ์แบบไหนความละเอียดแบบไหนนะครับเราจะได้เก็บเหรียญได้ถูกต้องนะครับวันนี้ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แสงทองส่องทางนั้นเอามารีวิวซ้ำให้กับพี่ๆน้องๆนะครับก็อยากจะให้พี่น้องนั้นดูคลิปวิดีโอกันให้ละเอียดนะครับดูให้ละเอียดอาจจะจบหรือไม่จบก็ตามนะครับก็ให้มันถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วกัน <laughs> นะพี่น้องจุดไคลแม็กซ์ว่าพูดซะ ไปถึงนู่นเลยเนาะ เอาละนะครับก็ดูให้มันเข้าใจแล้วกันนะครับเราไปที่เหรียญชนิดราคา5 บาทนะครับเหรียญนี้ อาจไม่ใช่เหรียญที่พี่น้องนั้นถามมาเยอะนะครับ ก็เป็นเหรียญของปีพ.ศ. 2531 นะครับปี 31จะว่าไม่เยอะก็ไม่ใช่นะครับมันเป็น นอมินีกันนะพี่น้องเป็นนอมินีนะครับซึ่งปี 31 พี่น้องส่งเข้ามาเยอะมากนะครับว่าเอ้ยแบบนี้นะแสงทองแบบนี้รับหรือเปล่านะครับอยากให้พี่น้องสังเกตดูนะครับพี่น้อง สังเกตดูนะครับเดี๋ยวจะขยายให้ดู เอกลักษณ์ของเหรียญของปีพ.ศ. 2531 พี่น้องดูตรงลานหน้าพระอุโบสถดูตรงลานหน้าพระอุโบสถตรงเลข5 บาท โดยปกติแล้วเหรียญโดยทั่วไปเราจะเห็นตารางนี้ได้อย่างชัดเจน จะชัดเจนมากแต่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะมากว่ามันเลือนลางแบบนี้มีราคาหรือเปล่าคำถามแรกนะครับคำถามแรกที่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะถ้าเป็นกรณีลักษณะแบบนี้ ยังเป็นปกติ ขอย้ำมันเลือนลางแบบนี้นะครับเส้นเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ถ้ามันยังมีอยู่แบบนี้ยังถือว่า ปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วมันไม่มี นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้องไม่มีไม่ใช่ว่าไปเจียออกนะครับพี่น้องมีหลายๆคนเอาไปขัด นะครับเอาไปขัดแล้วก็ส่งรูปภาพมาให้แสงทองสองทางดูนะครับพี่น้องเหรียญที่เราขัดนะครับเหรียญที่เราเอาไม่ว่าจะเป็นกระดาษทรายหรือว่ากระดาษทรายแบบละเอียดนะครับถึงแม้ว่าเราจะขัดออกไปเนื้อผิวของเขามันก็ยังทิ้งไว้ซึ่งร่องรอยที่เราขัดเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ขยายด้วยกล้องมาโครเนี่ยนะครับกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันก็สามารถดูได้นะครับพี่น้องว่าเป็นเหรียญที่ขัดมาหรือว่าเหรียญ ที่ปั๊มมานะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องหลายๆท่านก็เอาไปขัดจนลวดลายนั้นหายหมดนะครับซึ่งแบบนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2คือหลายๆท่านบอกว่าเหรียญปี31ที่แสงทองสองทางประกาศรับซื้อถ่ายรูปส่งมานี่เหรียญปี31นะครับแต่เป็นปกติ นะครับพี่น้องฟังนะครับแต่เป็นปกตินะครับที่แสงทองสองทางบอกว่าประกาศรับซื้อจริงๆแล้วนะครับแสงทองสองทางประกาศรับซื้อปี31ที่เป็น เหรียญพิเศษเนาะ มาดูกันนะครับว่าเหรียญพิเศษเป็นยังไงเราดูเหรียญที่เป็นปกติก่อนนะ มาดูด้านหน้านะครับเหรียญที่เป็นปกติพี่น้องเห็นอะไรที่มันผิดปกติบ้าง ไม่มีนะครับ ไม่มีสิ่งที่เป็นผิดปกติจากกระบวนการผลิตแต่อย่างใดนะครับจุดสังเกตก็คือตรงนี้นะครับพี่น้องตรงท้ายทอยตรงนี้นะครับขอใช้ภาษาพื้นบ้านแล้วกันนะครับเนาะเข้าใจกันง่ายตรงท้ายทอยนะครับสังเกตดูตรงท้ายทอยถ้าเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2531 นะครับให้ดูตรงท้ายทอยนะครับ แสงทองส่องทางคลิปก่อนหน้าโน้นประกาศลดราคาลงไปนะครับพี่น้องลดราคาลงไป จาก800ถึง 1,500 บาทเป็น500ถึง800 บาท นะครับ500ถึง800 บาทนะครับที่คลิปโน้นที่แสงทองสองทางประกาศลดราคาลงไปนะครับเพราะว่าเยอะมากนะพี่น้องเยอะมากเรามาดูเหรียญที่ บอกว่ารับซื้อกันนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องมีเหรียญปีพ.ศ. 2531 แบบนี้เท่านั้นนะครับแบบนี้เท่านั้น ขยายให้ดูแบบชัดๆนะครับ ดูตรงท้ายทอยเป็นแผ่น นะครับเป็นแผ่นนิกเกิลนะครับ ให้พี่น้องดูให้ชัดเจนคือปีพ.ศ. 2531 ที่แสงทองส่องทางประกาศรับซื้อ มีพี่น้องหลายๆท่านส่งเหรียญที่เป็นปกติแบบนี้มาให้มีการประกาศรับซื้อปี 31 นะครับจริงๆแล้วเป็นแบบนี้นะครับปี 31 แบบนี้นะครับ รับข้อมูลตรงกันนะครับปี 31 แบบนี้ เท่านั้นนะครับสำหรับปี 31 เนาะส่วนปี 31 นั้นน่าเก็บสะสมหรือเปล่านะครับถ้าถามแสงทองสองทางแสงทองเก็บทุกเหรียญที่เป็นเหรียญรุ่นเก่า นะครับเก็บทุกเหรียญ นะครับเจอเหรียญไหนเก็บเหรียญนั้นนะครับถ้าถามแสงทองนะ แต่ถ้าเกิดว่าความต้องการในการรับซื้อแลกเปลี่ยนนั้นเป็นแบบนี้เท่านั้น นะครับพี่น้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับสำหรับปี 31 เนาะส่วนยอดการผลิตนั้นเขาผลิต 44,503,000 เหรียญนะครับ UNC นั้น150 บาทนะครับ นั่นคือราคาเหรียญ UNC นะครับส่วนเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับราคาที่ให้เฉพาะช่องของเราเท่านั้นไม่เกี่ยวกับช่องอื่นนะครับอย่าเอาไป เหมารวมกับช่องอื่นเขานะครับพี่น้องความต้องการมันไม่เหมือนกันนะครับ ช่องแสงทองสองทางอาจมีความต้องการในลักษณะแบบนี้แต่ช่องอื่นเขาอาจจะไม่ต้องการ ก็เป็นได้ นะครับนี่คือเหรียญปี 31 นะครับและอีกปีพศ1ก็คือปีพศ 2543 ปี 43 นั้นยอดการผลิตถึง 146,902,000 เหรียญ20,000 เหรียญนะครับ 146,920,000 เหรียญนั่นคือปีพศ 2543 ส่วนปี 43 นี้ยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนในเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ยังไม่มีการซื้อขายกันนะครับส่วน UNC เขาประเมินอยู่ที่60 บาทนะครับพี่น้อง นี่คือเหรียญ5 บาทที่พี่น้องสอบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะหลายๆท่านก็สมหวังไปนะครับบางท่านก็อาจได้ไม่ถึง800ก็มีเนาะอันนี้ก็อย่าว่ากันนะครับสภาพเหรียญโดยสภาพเหรียญแล้วก็ สึกหรอเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับ บางท่านก็สมหวังเนาะได้ถึงราคา800 บาทนะครับอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะครับที่ส่งเหรียญเข้ามานะครับ แล้วก็ต้องขอประทานอภัยหลายๆท่านที่อาจจะรับข้อมูลไม่ละเอียดนะครับที่ส่งรูปภาพเข้ามาด้วย นะครับคลิปนี้หวังว่าคงจะรับข้อมูลได้เหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญ5 บาท ปีพ.ศ.
2531 รุ่นเก่านะครับ หวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับ พี่น้อง 31 นั้นมีเยอะนะครับ ที่เป็นแผ่นนิกเกิลมีเยอะมากๆนะครับ ขอบอกเลยว่ามีเยอะมากๆนะครับ อยู่กับแสงทองส่องทางนี่ก็ 30-40 เหรียญเข้าไปแล้วนะครับ 30-40 เหรียญก็ได้มาจากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั่นแหละนะครับ ที่แบ่งปันเอามาให้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ